สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบอบูคุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับอันดับแรกก็เช่นเคยครับเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วถามว่าผู้เล่นคนใดครับได้ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมของศึกยูโร 2012 คำตอบก็คืออันเดรส อิเนสตานะครับของทีมชาติสเปนสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าใครเป็นกัปตันทีมสหราชอาณาจักรนะครับหมายถึงทีมฟุตบอลนะครับหรือทีม GB นั่นเองนะครับถ้าคำตอบแล้วก็ส่งมาตามที่อยู่นี้ครับ ท่านผู้ชมครับมีรายการเรียลิตี้โชว์รายการหนึ่งนะครับอยู่คู่กับประเทศไทยของเรานี่มานานกว่า 30 ปีแล้วพวกเขาเข้าไปตามล่าหาความฝันของตัวเองกันในบ้านนะครับใครที่จะไปเป็น นักล่าฝันพูดง่ายๆเลยนะครับว่าจะเข้าไปเป็นนักล่าฝันวันนี้รายการบอบูคุยกับประชาชนได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจาก ปฏิบัติการนักล่าฝัน Academy แฟนเทสซอยยิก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 ครับ เชิญครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับ
คุณครูนั่งเลยครับตรงกลางนะฮะ ครูเกลียวครับมานี่เลยครับ โอ้โหนี่นะครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับ Academy แพนเทซอยยิกๆนะครับโอ้โห ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขอแนะนำคุณครูก่อนผู้นำของบ้านวันนี้มาให้เกียรติมาร่วมรายการของผมเนี่ยสองท่านด้วยกันท่านแรกนะครับเป็นครูใหญ่ของบ้าน AFS คราวนี้นะครับก็คือ ครูติ่งนั่นเองครับ
ครับสวัสดีครับบอบู
สวัสดีครับครูติ่งวันนี้เป็นครูใหญ่ด้วยนะฮะเป็นเจ้าบ้านนะครับ
ถูกต้องฮะครูใหญ่
วันนี้พาคุณครูสอนร้องเพลง
ฮะ
แล้วก็สอนเต้นด้วย
ถูกต้อง
มาแทนครูเป็ดวาเนสซ่านะครับ
นี่ ครูเกลียว
ครูเกลียวนะครับสวัสดีครับคุณเกลียวครับที่เหลืออีก5ท่านด้วยกันเป็นนักล่าฝัน
ถูกต้องฮะ
5คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ามาในบ้านนะครับเดี๋ยวแนะนำกันทีละคนเลย
5คนสุดท้าย ครับผม
เริ่มตั้งแต่ V1 เลยดีกว่า
นี่คือ V1
ครับผมแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ V1 นะคะ ชื่อทรายโสรัตน์จันหอมเกษรค่ะ
น้องทรายเป็นอะไรหนักอกหนักใจอะไรบ้างจ๊ะ
ก็พอดีมีเรื่องเครียดๆนิดหน่อยช่วงเนี้ย
ครับแล้วอึดอัดไหมมันรู้สึกอึดอัดเลยไหม
อึดอัดมากอึดอัดใจมากแบบรู้สึกกลุ้มอยากจะมีคนมาอยู่ข้างๆคอยแบบให้กำลังใจเราเข้ามาทำงาน
ครับ ครับ
AF ตรงนี้
ครับผมรู้สึกน้องทรายจะไม่ได้อึดอัดใจคนเดียวรู้สึกคุณครูใหญ่ก็รู้สึกจะอึดอัดด้วยใช่ไหม
คนอะไรพกตูดเด็กมาด้วย ไม่ไหวแล้วนะฮะ
นี่คือ V1 นะครับน้อง
ค่
V1
ทราย
ครับผม
ะ
ใครคุณหน้านี่ ขอโทษนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็น Girls Next Door The Winner นะครับ
นี่ The Winner เลย
ค่ะ
เข้ามาสมัครเป็นนักล่าฝัน
ครับ
ค่ะ
นะครับทำไมอยากจะล่าฝัน
คือเราเคยมีประสบการณ์ทางด้านเป็นสาวเซ็กซี่มาแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราอยากเป็นนักล่าฝันที่แบบ
ครับ
ทำเรื่องเกี่ยวกับดนตรีการแสดงก็เลยเข้ามาตรงนี้ค่ะ
ครับ
อยากให้คุณครูใหญ่เนี่ยช่วยแนะนำ
โอ้ยสบาย สบาย
นี่คือ V1 V2
V1
V2 น้องเตอร์ V2 นะครับผ่านไปเลยนะฮะเจ้าหัวมันนะครับ
โอ้โห
ต่อไปฮะ V3 น้องพลอยใช่ไหมครับ แนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยแสงทิพย์โอฬารนิธินันท์นะคะ
น้องพลอยทำไมถึงคิดจะมาล่าฝันกับเขาครับ
ทำไมถึงคิดจะมาล่าฝันล่ะคะ
ครับ
คนมีความฝันก็ต้องล่าสิคะ ไม่ล่าแล้วจะได้เหรอคะ ก็เหมือนผู้ชายอะค่ะ
นี่
ดูแล้วน้องเขาน่าจะเป็นผู้ถูกล่ามากกว่านะฮะคุณบอบู
ครับ เป็นหมูป่าเหรอฮะน้องเป็นหมูป่าเหรอครับถูกล่า มีความสามารถอะไรพิเศษไหมฮะที่ผ่านการออดิชั่นเข้ามา
เต้นค่ะ
อ๋อมีการเต้นเรื่องของเต้นเดี๋ยวเราจะมาถามคุณครูเคียวกันทีหลังแล้วกัน
ครับ
นะครับ V4 นั่งอยู่ข้างๆกันใส่ชุดสีแดงเหมือนกันเลยนะครับแนะนำตัวด้วยครับ
โซค่ะ V4
ครับผมน้องโซ่ V4 เข้ามาล่าฝันนี่มีจุดประสงค์อะไรไหมครับ
อ๋อมาหาประสบการณ์เฉย
มาหาประสบการณ์นะครับคิดว่า ตั้งเป้าหมายอะไรกับการมาล่าฝันครั้งนี้ไหมครับ
ๆไม่คาดหวังค่ะ
ไม่คาดหวังอะไรมากนะฮะเดี๋ยวเข้าไปฝึกฝนในบ้านซะก่อนละกันดีกว่านะครับ
บางทีมีการพัฒนาไปเรื่อยจนไปแซงเอาข้างในในบ้านก็ได้
ครับผม นะครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ น้องแจ็ค V5 นะฮะ นะครับน้องแจ็ค V5
ครับผมแจ็ค V5 ครับ
โอ้โห
โอ้ดูไล่นี่หน้ามาเป็นอาจารย์มากกว่าผม
ไม่น่ามาเป็นนักล่าฝันเลย
ไม่น่าเป็นนักล่าฝันเลย
นะครับ
เออ
ย้อนกลับมาที่คุณครูใหญ่ของบ้าน AFS คราวนี้นะครับคุณครูติ่งเนี่ย
ครับผม อือฮึ
นอกจากจะเป็นครูใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเป็นคุณครูสอน acting ด้วยนะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณครูใหญ่ของบ้าน
อ่า ต้องครับ
AF ของเราเนี่ย ได้ทำการแสดง acting มาให้น้องๆได้ดูเป็นตัวอย่าง
ถูกเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆนี่เขาจะต้องมีการพัฒนาเรื่องของ acting ไง
ในเรื่องของหน้าใบหน้าออกอารมณ์และความรู้สึกใช่ไหม
ครับผม อันนี้ผมเน้นเลยเพราะว่าเรื่องของการแสดงเนี่ยใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ ครับผม คือมันจะบ่งบอกได้หมดเลยว่าความรู้สึกภายในของเรา
ถูกต้อง
เป็นยังไงตอนนั้นรู้สึกยังไงกล้องครับ
ครับ ดีใจเสียใจ
กล้องจับมาที่หน้าคุณครูติ่งครับ จับมาครับ ดีใจ ดีใจเฉยๆดีใจมาก หัวเราะด้วย ดีใจแบบสุดๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เสียใจ เสียใจมาก เสียใจอย่างสุดซึ้ง เสียใจสุดๆโมโห โกรธ มึงโดน มึงโดนโดนแน่ เจอกูแน่ โอ้โหขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้นักเรียนทุกคนดูไว้แล้วต้องทำให้ได้อย่างนี้
เป็นตุ๊ด
ฮะ
เป็นตุ๊ด
อะไรกันคุณหนูแหม
เหมือนเลย
โอ้โหเป็นไงครับ
นี่
จริงครูใหญ่ของเรา
สิ่งหนึ่งที่ทำให้การแสดงผมดีขึ้นนี่คือ
อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
Hatrick
เอาดื่มแล้วการแสดงจะดีขึ้น
เดี๋ยวแล้วการแสดงดีขึ้น
นี่มึงได้เงินกับเขาเท่าไหร่ ฮะ
อาทิตย์เลยนะ
เอาทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์เลยอ่ะ
รู้สึกเล่น 3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ทรายเห็นแล้ว
ก็เห็นแล้วก็อยากจะเป็นอย่างคุณครูเขาอะค่ะ
จับมาที่หน้าน้องทรายครับ นิ่งกันฮะน้องทรายนิ่งกันครับจับน้องทรายเลยฮะ
พี่ไปจับอะไรตรงนั้นล่ะ หน้าสิหน้า
ดูกล้อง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 
โอเค
ดีใจ เจอณเดชน์
อ๋อ
ณเดชน์เดินมา โกตีผ่านมาพอดี
มีแฟนเขานี่นะ
เฮ้ย ดื่ม Hatrick เลย
เองใจอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ดีใจจังเลยอ่ะได้เจอตัวเองอ่ะ
ดื่ม Hatrick เลยทีเดียว
รายการน่าจะจัดงี้มาตั้งนานแล้วโอ้โหไปเล่นอะไรแล้วเทอะมาตั้งนาน
อ่ะ จับไปที่ คู่แฝดนะครับดูคู่ดูโอนะครับน้องพลอยและน้องโซ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ครูติ่งเป็นคนสอน acting เขาให้ครูติ่งเป็นคนกำกับนะฮะ
เริ่มจากน้องโซ่ก่อนแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวน้องโซ่ยิ้มเหมือนว่า ได้ผ่านเข้ารอบที่สอง
อืม อืม
น้องโซ่เจอแฟนเก่า
อืม
มาขอคืนดี
อืม
โซ่ คืนดีกับพี่เถอะ
ไม่เอาด้วย
น้องโซ่บอกไม่เอา
ครับผม
มีแฟนใหม่มาโซ่อย่ามายุ่งกับแฟนเก่านะ ไปกับพี่
อ่ะนี่คือแฟนใหม่ของแฟนน้องโซ่น้องพลอย
โห ง่ายเหลือเกิน น้องพลอยนี่
พลอย
เป็นแฟนน้องโซ่
ไม่เป็นแฟนคนที่แย่งแฟนน้องโซ่มา
เหรอ แฟนเก่าเลยอีโซ่ ฉันน่ะสวยกว่าเยอะ พี่จอมขา พลอยสวยกว่าเยอะนะคะ ไปกับพลอยนะคะ ทำท่าชวนชวนหน่อยชวนคุณบอบูหน่อย
โอ้
ไปไหมฮะคุณบอบูเนี้ย
ฮะ
ไปไหมฮะ
สุดยอดครับนะครับสุดยอดมากนะนี่คือลูกศิษย์ของคุณครู
ลูกศิษย์อันนี้คือเพิ่งเข้าบ้านมาได้ไม่กี่วันนะก็ได้
ครับ
ได้ขนาดนี้
ขนาดนี้แล้ว
สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจและจะมาพูดคุยกับนักล่าฝันทั้ง5คนต่อครับ
สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
ช่วงที่สองของรายการนะครับทุกท่านยังอยู่กับบรรดานักล่าฝันนะครับ Academy แฟนเทซอยยิกๆนะครับรวมถึงคุณครูใหญ่แล้วก็คุณครูสอน
ของเรานี่
แดน
ร้องเพลง
อะไรนะฮะ
ASS นะฮะ
เอ๊ะ
AS
S นี่มันก็คือซอยยิก
ซอยยิกๆนั่นเองนะครับเมื่อสักในช่วงแรกเนี่ยเราได้ทำการทดสอบ acting ของน้องๆสาวๆสุภาพสตรีนะครับน้องซอน้องทรายน้องพลอยน้องโซ่
ๆน้องๆเล่นกันดีทีเดียวนะฮะ
เหลือนักล่าฝันที่เป็นสุภาพบุรุษอีก2ท่านด้วยกัน
โอ้สองคนนี้ก็ acting ใช้ได้
น้องแจ็คกับน้องเตอร์น้องปีเตอร์ใช่ไหมฮะน้องปีเตอร์เริ่มที่ใครก่อนดีครับ
ครับผม น้องแจ็คดีกว่าครับน้องแจ็ค
คุณครูติ่งฮะน้องแจ็คนะครับกล้องช่วยซูมมาที่หน้าของน้องแจ็คนะครับเดี๋ยวเราคุณครูติ่งจะทำการสอน
ครับ
acting นะ
น้องแจ็ค สอบ ได้ที่หนึ่งของคณะ นี่คือหน้าตาสอบได้ที่หนึ่งคณะ กลับมาบ้านพบว่าเมียมีชู้ ออกมานอกบ้าน ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิต
หรือพ่อ
ถูกต้องนะ
ครับผม
นี่หน้าก็เป็นอย่างนี้
สุดยอดครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อครับคุณครู
เป็นไงฮะฝีมือดีไหม
โอ้โหจับมือหน่อยฮะสุดยอดครับ
สอนดีไหมฮะ
โอ้โหไม่น่านี่ออกไปนี่เล่นละครได้เลยนะฮะ
ตัวเต็งเลยฮะ
ใช่ไหมครับเล่นละครได้เลยผมทำรายการมาไม่เคยมีใครนี่โอ้โหออกอาการออก
ส่งเข้าวงการ
acting
มันชัดเจน
ในการชัดเจนมาก
ครับถูกต้อง
เหลืออีกหนึ่งท่านท่านสุดท้าย น้องปีเตอร์น้องปีเตอร์
ปีเตอร์
ปีเตอร์
น้องปีเตอร์เจอเลดี้กาก้า โอ้โห ได้ขึ้นเงินเดือน 80,000
น้องปีเตอร์รู้สึกจะงุนง่านอะไรทุกคนนะรู้สึกรายการวันนี้ปีเตอร์งุนง่านเป็นพิเศษเลยทีเดียว
ออกอาการตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้วฮะ
นะครับเข้ามาสมัครนักล่าฝันนี่มั่นใจขนาดไหนฮะน้องปีเตอร์
ไม่มั่นใจเลยครับ
ไม่มั่นใจเลยแล้วเข้ามาทำไมฮะ
อยากเจอสาวๆครับ
อ๋ออยากเจอสาวๆแล้วเมียไม่ว่า ไม่มี
ครับผม
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ที่เดินด้วยกันนะไม่ใช่เมีย
ไม่ใช่ฮะ
ลูกป้า
ลูกป้า
ลูกป้าครับคุณครูติ่งนี่เป็นเรื่องของ acting นะครับคุณครูเกียว
เป็นเรื่องของ
การออกเสียง
การออกเสียง
แทนตอนนั้นล่าสุดที่ผมดูเมื่อซีซั่นที่แล้วนี่เป็นครูปุ้ม
ใช่
อันนี้ครูเกียวแทนแล้วครูเกียวนี่ควบสอง ตำแหน่งเลยนะครับ
ครับผมก็คือ
ทั้งร้องทั้งเต้น
ร้องเต้น
นะครับเสียงร้องนี่มีหลักสำคัญแล้วครูเกียวครับ
การร้องเพลงที่ดีเนี่ยน้องๆ AFS เนี่ย
ครับผม
ต้องลมปราณทุกอย่างเนี่ยต้องมาจากกระเพาะมาจากลำไส้ใหญ่
มาจากกระเพาะมาจากลำไส้ใหญ่
กระบังลมอะไรเงี้ย
อันนั้นเป็นทฤษฎีที่ผิดโอ้ที่ผมเพิ่งรู้
ไม่ใช่ และอีกอย่างเนี่ยการเปล่งเสียงเนี่ยต้องแบบเสียงต้องใสเหมือนนกกระเวก
เสียงใสเหมือนนกกระเวกนะครับท่านผู้ชมครับที่นกกระเวกนี่มันเป็นยังไงออกเสียงแบบนกกระเวกนี่มันยังไงเสียงมันใสยังไงฮะ
ไอ้นกกระเวกเนี่ยคุณบอบู๋
ครับผม
มันจะร้องอย่างนี้ ไปแล้วต้องบินด้วย
ของคุณครู
โอ้โหนี่คุณครู นี่คือเสียงของนกกระเวกตาย ที่ออกเสียงแบบนกกระเวกแบบคุณครูเกียวให้ดูหน่อยนะครับเอาละครับ กระเวกครับ
จับหน้าค่ะ
ห้องนี้ไม่เคยจับหน้า จับจากตัวขึ้นมาก่อนทุกที
คิดอะไรปะเนี่ย โอเคกระเวกนะคะ
นกกระเวกครับ
เสียงใสๆต้องมีท่าปะ
มีท่าดีๆครับ
นี่แหละ
นี่
แหละลูกศิษย์
สุดยอด
ได้
โอ้เสียงแหลมมาก
จะเหมือนมาครูอีกวะ
น้องพลอยไหวไหมคะน้องพลอยนกกระเวก
ได้สิคะ
น้องพลอยไหนทำเสียงนกกระเวกให้ดูนิดนึง
ท่าด้วยไหมคะ
ได้จ้า
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
นี่ลูกศิษย์ครูเกลียว
มีออกแนวเซ็กซี่
ลูกศิษย์ครูเกลียวนะครับ น้องโซ่เปลี่ยนจากนกกระเวกเป็นนกแสกนกฮูกอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเอ๊ะแล้วน้องแจ็คดูสุภาพบุรุษมากครับครูครับไหนลองเสียงแบบนกกระเวกนิดนึงนะ
นี่นกกระเวกตัวผู้
โอ้นกกระเวก
พ่อมันเป็นนกเหรอคะ
ไอ้ครู
acting ไปด้วย
นี่ทำไมลูกศิษย์คุณครูมีการแขวะกันด้วยล่ะครับ
ไม่การแสดง
การแสดงกัน
ซ้อมบทในบ้าน
น้องเตอร์มีอะไรจะพูดไหมให้เห็นเพื่อนๆนักล่าฝันร้องเป็นนกกระเวกแล้วมี
ขอไปทำอะไรได้ไหมฮะ
ทำไมครับ
ความฝันผมมาดูหญิงอย่างเดียว
อ๋อดูหญิงอย่างเดียวนะครับ ผ่านเรื่องการร้องเพลงแล้วนะครับมาถึงเรื่องของการ dance บ้างนะครับคุณครูเกลียวนี่ก็ไปฝึก dance มาจากประเทศเกาหลีเลยนะฮะ
เกาหลีอเมริกาอะไรเยอะไปหมด
ครับผมการ dance นี่มีหลักสำคัญยังไงครับ
หน้าต้องได้
ท่าทางครับ
ท่าทางปล่อยมันไป
เอ้ยเวลาผมดูอย่างเกาหลีเวลาเขาเต้นเขาต้องพร้อมเพรียงเขาต้องมีจังหวะ
ปล่อยมันไปอันนั้นก็ผิดอีกแหละ
อันนั้นก็ผิด
อันนั้นก็ผิด
คือพูดง่ายๆว่ามันไม่สำคัญฉีกกฎเกณฑ์หมดเลย
หน้าต้องได้
จะเล่นอะไรจะเต้นท่าไหนก็ตาม
ใช่หน้าต้องได้
sample นิดนึงครับ หน้าครับอย่าลืมหน้านะฮะดูหน้ากล้องจับหน้าครับจับหน้าครับหน้าต้องได้นะฮะ
ยอด
นี่คือหลักสำคัญคือหน้าต้องมี
นั่งได้
หน้าได้
ความสุขหน้าคือต้องเคลิบเคลิ้ม
ถูกต้อง
ดื่มด่ำไปกับ music ทีนี้มาดูลูกศิษย์ของคุณครูเกลียวบ้างนะครับ
เด็ดทุกคน
อย่าลืมนะครับว่าหน้านี่ต้องได้นะครับท่านผู้ชมครับท่าทางนี้ไม่สำคัญน้องตาย
นั่งได้
ไหวไหมครับ
พอได้ค่ะ
หน้าอย่าลืมเรื่องหน้านะหน้าตานี่ต้องได้อารมณ์และความรู้สึก
ได้ค่ะ เอาแต่ออกหน้าไว้ก่อน
ถูกต้องท่าทาง เดี๋ยวปรับกันได้
ไม่ต้อง
ได้ค่ะ
นะครับ เอาละครับขอเสียงปรบมือให้น้องตายนะครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ โอ้โหผมไม่เคยเจอใครที่ไหนเนี่ยนะฮะ
โอ้หน้า
สุดยอด
หน้าตาได้จริงๆนะครับอันนี้ผมต้องขอบคุณคุณครูเกลียวคือ
มันเป็นทักษะ
ฮะ
ผ่าน
หน้าได้เดียวเลยแล้วหน้านี่ได้อารมณ์คือได้อารมณ์แบบปั๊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 บอย่างเดียวนะฮะ
หน้าได้ ถูกต้อง
ใช่
หน้าได้เต้นหูหน้าออก
นะฮะแล้วตอนไปเต้นนี่หน้ายังไม่บวมตอนนั่งอยู่เฉยๆหน้าไม่บวมพอไปเต้นแล้วหน้าบวมด้วยนะครับครู
บวมเลยฮะ
ไม่คือเหมือนองค์มันลงหรือยังไงฮะ
ใช่ใช่
สุดยอดจริง
อารมณ์มันพาไปค่ะ
ครับ
อารมณ์มันพาไป
พอเราหน้าเราได้ปุ๊บทุกอย่างมันจะพาไปแบบ
ครับ โอ้โห
ได้
นี่แหละ
นี่แหละคือสัญชาตญาณของนักแสดง
ทุกอย่าง คุณครูเขาสอนมาดิ
ยอดครับ
โอ้โหโอ้โห
อะไรเนี่ยแล้วนี่คุณครู
เมื่อกี้เดิน
ให้ลูกศิษย์หนีไปไหนอีกแล้วโอ้
มันทนไม่ไหวต้องไปกิน Hatrick ไง
เดี๋ยวจะให้ออกไปเป็นประเภทคู่เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเต้นเรียกว่าคู่ดูโอก็น่าสน
ใช่สบายสบาย
เกิร์ลกรุ๊ปก็มี
ได้สอนไหมครับคุณครู
โอ้ยสอนสนใจมาก
แล้วก็เหมือนเดิมคือออกไปเต้นคู่เนี่ยหน้าต้องได้
นั่งได้ น่าจะได้
อารมณ์
ยิ่งคู่นี่ยิ่งได้อารมณ์เข้าไปใหญ่
และความรู้สึกด้วย
สุดๆ
ว่าแล้วนะครับไหวไหมครับน้องพลอยน้องโซ่
ไหวค่ะ
ไหวนะจ๊ะ
ดื่ม Hatrick มาไหวแน่นอนค่ะ
โอ้
โอ้โห ของก็ดีจริง
ครับผมว่าแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยน้องโซ่นะครับ พอ
ปีเตอร์แจ็คกี้พอแล้วพอ
อะไรเนี่ยโอ้
เต้นจนน้องเขาหนีหมดเลย
ให้น้องพลอยน้องโบเต้นเฉยๆ
ออกมาทำไมเนี่ย โอ
อะไรนะครับใจไม่อยู่แค่นี้
้
อะโด สุดยอด
เป็นไงฮะนี่คือ
นี่แหละ
เต้นแล้วหน้านี่คือต้องมันต้องแบบเพลิบเคลิ้ม
หน้าได้
ถูกต้องมันต้องออกมาหน้าต้องได้
ต้องมี นี่โห
ต้องไปกับเสียงเพลง
พูดตรงนะตั้งแต่มี ปฏิบัติการนักล่าฝันวันนี้30 กว่าซีซั่นเนี่ย
ครับ
เด็กรุ่นนี้นี่ผมถือว่าคุณครูสอนได้ยอดเยี่ยมมากนะ
ถือว่าเป็น5 คนที่สุดยอดจริง
ภูมิใจไหมคุณครูครับ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากเลยนะฮะที่ทำมาได้ถึงขนาดนี้คุณครูเกียวคิดยังไง
ต้อง
ก็คือเนี่ยศิลปินชั้นนำวงการ
ครับผม คิดว่าจะออกไปเป็นศิลปินชั้นนำ
ที่ดีที่สุด
นะครับน้องทรายคิดว่าออกจากบ้านเนี่ยจะเป็นเดินทางสายบันเทิงสายมายาตรงนี้หรือเปล่า
ก็คิดว่าจะทำนะคะ แต่ว่าดูจากท่าเต้นแล้วคงไม่มีใครรับหนูเข้าไปทำ
เดี๋ยวเฮ้ย
หนูก็อายเขาบ้างนะ
ได้
น้องก็ถ่อมตัว นะน้องก็ถ่อมตัวนะครับ
ใช่ ก็รอทาง
สอนลูกศิษย์ถ่อมตัวทุกคนค่ะ
สังกัดใหญ่อะค่ะ
ใครไม่รับก็มาเล่นบอบู๋นี่กับประชาชนปกติก็ได้
ได้ค่ะ
สบายอยู่แล้ว
มาเลยอาทิตย์หน้ามาเลย
เอาละครับแหม ช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับหลังสิ่งชมสิ่งน่าสนใจเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทราบคือต้อง
ครับ
คัด นักล่าฝันออกไปหนึ่งท่านเป็นช่วงที่ผมไม่อยากให้ถึงจริงๆนะครับมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นกฎของ
ของบ้าน
AFS นะครับเราต้องคัด คนที่ได้รับเสียงโหวตน้อยสุดออกจากบ้านนะครับสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยใหม่ครีมการนิเย่เมนช่วยจัดการเหงื่อเพื่อผิวดูใส
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมพูดตรงๆว่าไม่อยากให้ถึงช่วงนี้เลยแต่กฎก็ต้องเป็นกฎนะครับเพราะว่า
ต้องมี
คุณครูครับต้องมีคนที่ต้องถูกโหวตออกจากบ้าน
หนึ่งคนนะคะ
ถูกต้อง
คือนักล่าฝันอย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีนะครับจะไปเก็บตัวอยู่ที่บ้านด้วยกันแล้วก็จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนี้โหวตเข้ามานะครับ ใครคะแนนน้อยสุดก็ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านไป
สัปดาห์นี้ถือว่าสูสีมาก
คะแนนสูสีกันมากเลยทีเดียวคุณครูเกลียวครับถ้ามีลูกศิษย์คุณครูเกลียวออกไปก็โอ้โหยังไม่ทันไรเลยคุณครูเกลียวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
มันใจลำบากนะครู มันเป็นแบบนี้มา30 กว่าปีแล้ว
นี่คุณครูติ่งสอนครูเกียวด้วยนะฮะเรื่อง
ครับ
acting
ครับ
สุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ
ครูเกียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียใจครู
นะเด็กเขาก็ไปดีนะ
เขาไม่ได้ไปตายนะคุณครู
เอาละ
นะครับคุณครูติ่ง
ครับ
ถ้าจะมีใครสักคนออกจากบ้านนี่คุณครูติ่งจะรู้สึกไงครับ
ผมก็รู้สึก ยินดีกับเขานะเพราะอย่างน้อยเขาก็มาถึง5
ครับผม
คนสุดท้ายละ
ครับผม
คือมาถึงตรงนี้นี่มีแต่ได้กับได้ละ
คนสุดท้ายนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยถือว่ามีความสามารถมีฝีมือ แต่จำเป็นต้องออกไปหนึ่งคนทีมงานครับขอโพยด้วยนะครับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับ
เพราะว่าผมกับครูเกียวนี่ก็ไม่รู้นะเพราะ
ใครจะออกผู้ใหญ่
ครับ
มันคะแนนโหวตของ ผู้ชมทางบ้าน
ครับผมตอนนี้ คะแนนโหวตนะครับ ได้มาอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเชิญทั้ง5ท่านนะครับนักล่าฝันทั้ง5ท่านมายืนเรียงแถวหน้ากระดาน ทางด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
หยุดร้องเหรอคุณเกียว
ลูกศิษย์ของเราไปแล้ว
เอ๊ะคุณนี่มันซองของสตาร์พักเกอร์ทีวี
คุณครูคะ ครูติ่งคะสิ่งที่ครูติ่งทำให้หนูมาตลอดนั้นไอ้บ้านี่มันกฎหมายไม่ใช่แล้ว
อีกอันหนึ่ง ประกาศอีกอันหนึ่ง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมประกาศชื่อของใครนะครับ หมายความว่าเขาจะได้อยู่ต่อนะครับผมจะประกาศสองท่านแรกก่อน
ที่อยู่ต่อ
ที่ได้อยู่ต่อก็กลับมานั่งที่เดิมนะครับ สำหรับ นักล่าฝันท่านแรกที่จะได้อยู่ต่อนะครับ ได้แก่ V V B4 น้องโซ่ครับ
ได้อยู่ต่อได้อยู่ต่อ
ได้อยู่ต่อได้อยู่ต่อนะฮะ
นั่งเลยลูกนั่งเลยลูก
ก็น้องโซ่นี่ได้รับคะแนนโหวตมาอันดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับท่านต่อไปที่จะได้อยู่ต่อในบ้านของ Academy แผ่นเพชรซอยของเรานะครับ ได้แก่ V C ผมเรียนแบบ อาต้อย
อาต้อย
ฮะอาต้อยครับ
เอาสักทีนะฮะสักที
B5 น้องแจ๊คครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยแล้วมันนี่นอกบทแล้ว โอ้นี่มันคิดไม่เลยคิดไม่เลย
สำหรับอีกหนึ่งท่านนะครับที่จะได้
โอ้
โดนประกบเลยว่าเฮ้ย อยากเป็นนักล่าฝันบ้างนะ
โอ้เตอร์ตอนนี้ไม่ต้องมาค่าตัวนะ
สำหรับท่านต่อไปนะครับที่จะได้อยู่ต่อในบ้านของ Academy แฟนเทซอยยิกนะครับ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ น้องชายรู้สึกไงฮะ น้องพลอยครับ
ตื่นเต้นค่ะแต่มันจับนานไปไหมคะเนี่ย
จับนานไปนะฮะผมว่ารีบประกาศเลยดีกว่า ท่านที่ได้อยู่ต่อเป็นท่านต่อไปนะครับ V3 น้องพลอยครับ มาครับเหลือ2คนสุดท้ายซะแล้วเชิญเดินไปทางขวานิดนึงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ มีนักล่าฝันหนึ่งท่านจะต้องเดินออกจากบ้านหลังนี้ของเราไปนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2ท่านก็คือ น้องพลอยนะครับ V1 กับน้องเตอร์ V2 อยากพูดถึงให้พูดถึงความรู้สึกของแต่ละท่านก่อนละกัน น้องเตอร์ครับรู้สึกไงฮะวันนี้
รู้สึกดีมากค่ะ
รู้สึกดีมากเลยนะฮะเกิดมาเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
อยากจะเป็นทุกตอนเลย
อยากจะเป็นทุกตอนเลยไม่กลัวที่บ้านก็ดูหรือไง
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวนะครับเป็นโสดอยู่นะ น้องพลอย เอามือออกก่อนก็ได้ไม่ต้องกุมแรงขนาดนั้นนะฮะน้องพลอยรู้สึกไง
หนูคัดได้ไหม ก็รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะมากเกินไปแล้วค่ะ
มากเกินไปนะน้องเขาพูดมาจากความรู้สึกจริงๆนะก็ต้องนิดนึงเบาๆนิดนึง นะ
ไงเราเป็นกำลังใจให้กัน
นะครับพอพี่โอเป็นคนพามานะ ก็ต้องคิดให้ดีๆนิดนึงแล้วก็มาถึง สองคนสุดท้ายนะครับนักล่าฝัน สำหรับชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนะครับ จะเป็นชื่อของคนที่ได้อยู่ต่อ นั่นหมายความว่าชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศ คือคนที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านนะครับ และชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้นะครับได้แก่ V2 ปีเตอร์ครับ
ไม่ต้องเสียใจ
รออยู่รออยู่
ไม่ต้องเสียใจ
น้องทรายต้องลาไปก่อนนะครับ โอ้โห ทีมงานมารับด้วยนะฮะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆนะครับบรรดาแฟนคลับของน้องทราย AF1 นะ V1 ด้วยนะครับที่ต้องเดินออกจากบ้าน ก็ขอให้ทั้ง4ท่านนะครับที่เหลืออยู่ในบ้านของ Academy Fantasoyic เนี่ย โชคดีนะครับมีความสุขกันทุกท่านเลยทีเดียวสำหรับน้องปีเตอร์นะครับวันนี้นอกจากจะได้อยู่ต่อแล้วนะครับในการโหวตก็มีรางวัลพิเศษมาด้วยนะครับได้รับการโหวตเป็นพิเศษจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ รางวัลพิเศษของน้องปีเตอร์ที่จะได้รับก็คือ โดนกระทืบครับ